สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเรา Soundproof Brothers นะฮะ แต่วันนี้จะเห็นว่าจัดเต็มกันมาเลยนะครับกับการมารีวิวนะครับ วันนี้เป็นรีวิวของที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ มันก็เลยต้องออกมาที่กว้างกันสักนิดนึงนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กับนี่เลยครับ นี่คือลำโพง เขาเรียกว่าเป็น premium speaker นะครับ จากทาง Sony นั่นเองนะฮะ กับเจ้าตัวนี้เลยครับนี่คือ Sony นะครับ เป็น SRS-RA3000 นั่นเอง ขออนุญาตเรียกว่า อาร์ เอ สามพัน แล้วกันนะครับสำหรับเจ้า อาร์ เอ สามพัน ตัวนี้นะครับ ก็บอกได้เลยว่าเขาเนี่ยเขาเคลมมาเลยว่ามันเป็นลำโพงพรีเมียมนะครับ เพราะว่าด้วยตัวเขาเนี่ยรองรับกับฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างที่สำหรับยุคปัจจุบันเนี่ยต้องใช้มาก ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานในระบบออนไลน์นะครับ เพราะตัวนี้รองรับ Wi-Fi ด้วยนะครับ รวมถึงการทำงานแบบไร้สายอย่าง Bluetooth นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ด้วยนะครับ รวมไปถึงการทำงานพวก Google Home หรือ Alexa นะครับ เจ้าตัวนี้ก็สามารถที่จะพ่วงไปทำงานได้ด้วยอีกนะครับ เรียกง่ายว่านี่คือรองรับยุคสมัยใหม่เลยนะครับ ของการใช้งานลำโพงที่มีติดบ้านไว้นั่นเองนะครับนะครับ เรามาพูดถึงตัวลำโพงก่อนนะครับ จะเห็นว่าดีไซน์เนี่ยค่อนข้างดูดีมากเลยนะครับหรูหราพรีเมียมมากนะฮะ รวมไปถึงการใช้งานเนี่ยก็ง่ายมากเลยนะครับ ด้วยปุ่ม control ที่อยู่ด้านบนนะครับ ด้วยปุ่ม control ที่อยู่ด้านบนนะครับ ทั้งหมดตรงนี้เลยที่สามารถจะควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็น Play Pause นะครับ บวกลบ Volume นะครับ รวมไปถึงการใช้งานประเภทแบบเรื่องของการเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธนะครับ Wi-Fi นะฮะ หรือไม่จะเป็นเรื่องของการตั้งค่าปรับคุณภาพเสียงให้ที่ใช้ระบบเสียงพิเศษของเขานะครับ ก็สามารถที่จะกดปุ่มสั่งการได้บนนี้เลยนะครับ เรียกว่าควบคุมได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ไม่พอนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับก็จะมีช่องเป็นช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ด้านหลังนะครับ ก็ยังต้องเสียบปลั๊กอยู่นะ เป็นลำโพงใช้ในบ้านนะครับ ฉะนั้นก็จะใช้การเสียบไฟเป็นหลักเนาะ ตัวลำโพงนะครับด้านในนะครับมาพร้อมกับสอง Beam Tweeter นะครับที่ให้เสียงแหลมนะครับมาสองตัวนะครับ มีวูฟเฟอร์หนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีสอง Passive Radiator นะครับอีกสองตัวด้วยกันนะครับ อาร์ เอ สามพัน นะครับต้องบอกได้เลยว่านี่คือ เท่าที่ลองใช้นะครับก็คือเนี่ยได้ทดลองเชื่อมต่อ กับมือถือแล้วนะครับก็พบว่าการเชื่อมต่อเนี่ยค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่เปิดบลูทูธแล้วก็เปิดโหมด Pairing ของตัวลำโพงเท่านั้นเองนะครับก็สามารถที่จะเชื่อมต่อใช้งานได้ทันทีนะครับเรื่องของเสียงนะครับเขาก็มี ฟังก์ชันให้หลายๆอย่างด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เขามี Auto Calibrate นะครับก็คือเวลาเราเปิดเพลงเนี่ยนะครับไม่ว่าเพลงมี เสียงดังต่ำสูงขนาดไหนนะครับมันจะพยายามที่จะ Auto Calibrate ให้ทำให้ระดับเสียงเนี่ยไม่ค่อยต่างกันเลยนะครับทำให้การฟังของเราเนี่ยราบรื่นได้นะครับเรียกว่าฟังได้ต่อเนื่องเลยนะครับเสียงไม่กระโดดไม่อะไรขึ้นมาเลยนั่นเอง รวมไปถึงการรับเรื่องของระบบเสียง ที่เป็นเสียงเฉพาะของทาง Sony นะครับอย่าง ตัว สามร้อยหกสิบ องศานะครับที่เป็น Reality Audio นะครับซึ่งตัวนี้นะครับรองรับกับแอปพลิเคชันด้วยนะครับซึ่งแอปพลิเคชันที่ใช้นะครับเป็น แอปที่ชื่อว่า Music Center นะครับซึ่งทำงานร่วมกันกับตัวเสียงตัวนี้นั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราเชื่อมต่อด้วยผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเซตค่าต่างๆ อี คิว รวมไปถึงการเซตเสียงด้วยระบบ สามร้อยหกสิบ องศานี้ได้ด้วยนะครับซึ่งเจ้าระบบเสียง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยนะครับจะให้เสียงที่ครอบคลุมนะครับเขาบอกว่าจะให้เสียงที่รู้สึกเหมือนเราฟังเสียงแบบรอบด้านเลยนะครับ เขาบอกว่าได้สูงสุดที่ความรู้สึกได้ถึง หกสิบสี่ Channel เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว สามร้อยหกสิบ องศาตัวนี้นะครับ ฉะนั้น การทำงานเนี่ยก็ต้องผ่านตัวแอปพลิเคชันในการช่วยเหลือตรงนี้ด้วยนะครับใครที่ใช้ทีวีของ Sony อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Bravia หรืออะไรก็ตามนะครับที่รองรับกันนะครับก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับเจ้าตัวลำโพงนี้ได้ด้วยนะครับเพื่อให้เสียงจากทีวีออกที่ตัวลำโพงตัวนี้ได้ด้วยเช่นกันครับ อ่ะรวมไปถึงที่เราพูดไปแล้วนะครับอย่างเรื่องของ Google Home นะครับหรือ Alexa นะครับ ที่เรามีอุปกรณ์ที่ใช้ในการสั่งการระหว่างกลางใช่ไหมครับเป็นตัวคั่นกลางเราสามารถที่จะแอดลำโพงเจ้า อาร์ เอ สามพัน ตัวนี้เข้าไปในระบบ ของ Alexa หรือ Google Home พวกนี้นะครับได้และสั่งการผ่าน Alexa ได้ด้วยนะครับฉะนั้นเราสามารถที่จะเชื่อมโยงลำโพงทั้งหมดนะครับให้ทำงานพร้อมกันผ่านคำสั่งของ Alexa ได้ นั่นเองครับเนื่องจากตัวนี้นะครับรองรับ Wi-Fi นะครับฉะนั้นการทำงานของมันก็จะรองรับพวกสตรีมมิ่งของ พวก Spotify อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ฉะนั้นใครที่มีเรื่องของ Spotify อะไรอยู่ก็สามารถที่จะเชื่อมโยงมันเข้ากับเจ้าลำโพงตัวนี้แล้วก็ใช้งานได้ร่วมกันด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเขาก็บอกว่ามันสามารถที่จะทำงานในพื้นที่ที่มีความชื้นได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นเปียกนะ อย่าถึงขั้นใช้แบบเปียกมาเลยไม่ได้นะครับ ก็แนะนำว่าในห้องน้ำอะไรเงี้ยที่แบบพอมีที่ตั้งหรือใครพอมีที่วางเนี่ย มันก็สามารถที่จะใช้วางได้นะครับ รวมไปถึงห้องครัวก็สามารถที่จะใช้วางได้เช่นกัน ใครที่อยากได้อารมณ์สุนทรีแช่อ่างน้ำมีเพลงฟังนะฮะ ก็เนี่ยเจ้าตัวนี้ก็เอาไปใช้งานได้นะครับ โดยภาพรวมนะครับก็จะเห็นว่าเจ้า ไอ สามพัน ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะรองรับฟังก์ชันค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ แต่ก็แนะนำว่าให้ใช้ร่วมกับแอปพลิเคชันของเขาด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ทำงาน full function หรือแบบเต็มนั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลอง นะครับ เปิดฟังให้ดูคร่าวๆดีกว่านะครับ ว่าเสียงที่ได้จากตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ โดยอันนี้เราก็จะเปิดเสียงเรื่องของการเพิ่มคุณภาพเสียงมาแล้วนะครับ โดยการกดปุ่มที่อยู่บนนี้นะครับ มันก็จะเพิ่มให้ แต่ว่าเราจะไม่ได้ใช้โหมด สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เมื่อกี้ที่ผ่านไปก็คือเสียงของเจ้าตัว นะครับ เอส อาร์ เอส อาร์ เอส นะครับ อาร์ เอ สามพัน นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกได้เลยว่าเสียงที่ได้เนี่ย ก็กระหึ่มใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าจริงๆถ้าให้ดีกว่านี้เนี่ยก็อยู่ในพื้นที่ที่อาจจะจำกัดนิดนึง หรือว่าวางบนพื้นที่อาจจะแน่นกว่านี้อีกนิดนึง อาจจะได้เสียงที่คุณภาพอาจจะหนาขึ้นไปอีกนะครับ อาจจะแน่นกว่านี้อีกด้วยซ้ำนะครับ ฉะนั้น นี่เลยครับ นี่คือคุณภาพของลำโพงระดับพรีเมียมนะครับ จากทาง Sony นั่นเองนะครับ ซึ่งหลายๆคนดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็คงอยากรู้แล้วว่าเจ้าตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ โดยเจ้าตัวนี้นะครับ ราคาที่ตั้งไว้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่น เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ก็ต้องบอกเลยว่านี่คือ ลำโพงที่ดีจริงๆนะครับ แล้วก็ราคาถือได้ว่าไม่แรงเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับคงไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเจ้าลำโพง Sony นะครับ เอส อาร์ เอส นะครับ อาร์ เอ สามพัน นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่จากเรานะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ